สวัสดีครับ คลิปนี้ครับมาอยู่กับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์เช่นเคยครับเนาะ ให้มาดูครับการ ตัก ดินใส่ดำของเจ้าคูโบต้า U55 ครับเนี่ย คนขับใหม่ของพวกเราครับ ทีมงานพวกเราเองครับเนาะมาช่วยกันขุดมาช่วยกันฝึกมาช่วยกันหัดครับ ไม่ธรรมดาครับเริ่มคล่องแล้วครับ พวกเราใช้ปุ้งกีใหญ่ครับนี่ฮะคูโบต้า U55 ครับ ปุ้งกีขนาด 80 เซนที่เราสั่งทำมาใหม่เพื่อการตักดินขึ้นดำโดยเฉพาะหรือการเคลียริ่งดินกันเนาะ นะฮะเพื่อเพิ่มมวลดินในการตักแต่ละครั้งครับ คูโบต้าทำงานใหญ่ฮะคูโบต้าทำงานใหญ่ ขับใส่ตักใส่ดำ2คันครับ ถือว่า ก็ยังดีกว่าจอดไว้ครับพูดถึงเนาะก็ยังดีกว่าจอดไว้ทำงานทั้งวันก็ผมว่าได้ถึง 50-60 เที่ยวต่อวันแน่นอนเนาะ ไม่น้อยครับผม ถ้าคนขับเก่งๆคล่องกว่านี้ ก็น่าจะได้เยอะกว่านี้ครับ แต่นี่เราก็คนขับเราใหม่ ไม่เป็นไร ก็ให้หาประสบการณ์จากงานอย่างนี้นะงานเราเอง ไม่ต้องไปให้ใครเขาว่าได้เรางานเราเองทำเอง เนาะ คูโบต้า U55 ครับ บางทีก็ถือว่าได้ประโยชน์ พอสมควรกับการทำงานครับ การขุดดินใส่ดำครับพอดีเจอดินเหนียวก็เลยอืดหน่อย อัดทั้งวันนี้ก็น่าจะคล่องครับทำสัก 3-4 วันนี้คล่องแน่นอน ได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยถือว่า พอตัวครับถือว่าได้ช่วยกันเนาะ ได้ช่วยดึงดินออกไป ตรงนี้ครับแทนที่ จะปล่อยให้ทิ้งให้เสียเวลาหรือว่าหาคันอื่นมาขุด ได้น้อยก็เป็นไปตามกำลังของรถเลยครับเนาะ เอา ติดเถาวัลย์เฉยเลยเนาะ2 คันกำลังพอดีฮะ เพราะว่าถ้าหลายคันกว่านี้ รถจะจอดรอนานครับหมายถึงรถที่จอดรอนานก็คือรถดำครับจอดนาน นี่พวกเรารถดำ2 คันก็ ไม่นานเท่าไหร่ครับพอสมควรครับ พอได้ ไม่ต้องห่วงครับรถดำทุกวันนี้มีโทรศัพท์มือถือครับเนาะ นั่งเล่นโทรศัพท์บนรถครับ รอสัญญาณแตรรอสัญญาณให้ไปจากรถขุดครับ คนขับรถขุดจะไม่ได้หยุดครับขุดตลอดเวลาครับผม เพราะว่ารถ อีกคันหนึ่งเทียบท่ารออยู่แล้วครับผมเนาะ ไป เอายังนะ แถมอีกแล้วน่าจะแถมอีก ทางด้านนู้นก็ เจ้า โคมัตสึ PC 160แล้วก็เจ้า XCMG ครับทำหน้าที่ตรงนู้นนะ ถึงเวลาปล่อยตัวแล้วครับไป นะ เดี๋ยวก็คล่องครับเนาะ วันนี้น่าจะกระเถิบไปเยอะพอสมควร ตรงนี้เป็นที่โนนนะ อยากให้ได้หลายๆคลิปครับ เราอยากทำคลิปให้ได้เยอะๆครับเมื่อเรามาอยู่หน้างานแล้วอยากให้เห็นบรรยากาศการทำงานของพวกเราครับ ว่าพวกเรา ทำกันยังไง มีรถกี่คันมาวิ่งเนาะ เราใช้วิธีไหนในการ จัดการบริหารของพวกเราครับ นี้ไม่ได้ไปไกลเพราะว่าร้อนครับผมเนาะยืนอยู่ในร่มครับ ร่มมะม่วงครับเนาะ เนี่ย วันนี้ก็วันที่18แล้วครับ พวกเรา ให้คำมั่นสัญญาแล้วก็ ว่าจะจบภายในสิ้นเดือนนี้เนาะ หรือว่าสิ้นเดือนก็เลยต้องมาดูครับว่า เราจะดำเนินการได้อย่างที่เราพูดหรือเปล่า หรือ ทำงานได้อย่างที่เรา คิดไว้หรือเปล่าครับผมเนาะต้องมาดูกันครับอ่ะ อีก อ๋อนี่ฮะ ไม่ให้เสียเวลาครับดัมแรกครับ ไปตักแรกครับ เรามาดูกันว่าใส่กี่ตักต่อหนึ่งครั้งครับดินมันเป็นดินเหนียวเนาะก็จะใช้พละกำลังเยอะหน่อยฮะ เพราะว่าปุงกีมันใหญ่ฮะ สอง เราใช้กี่ตักต่อหนึ่งคันครับ สามเรามานับไปพร้อมๆกันครับว่า หนึ่งรถดำหนึ่งดำหกล้อเราใส่กี่ครั้งฮะใส่กี่ตักกันครับ สี่ ห้า หก เจ็ดนะ มาดูว่าเราใส่กี่ตักครับ แปด 9 10 มา 11 12 13 14น่าจะ15ตักครับ 15ครับ ไป มา มีแถมมีครับ ใส่ให้16ตักครับแถมครับผม เรียบร้อยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะจบคลิปนี้เราจะพาไปชมอีก ฝั่งหนึ่งฮะที่เสียงกระหึ่มอยู่ฝั่งด้านนู้นนะเป็น เสียงของ เจ้าโคมัตสึ PC 160แล้วก็เจ้า XCMG ครับ ว่าทำอะไรตรงนั้นทำไมเสียงถึงนี่เลยเนาะ เอา มาดูคันนี้ครับ ธรรมดาครับ แรงตามตังฮะอะไรว่าแรงตามตังเนาะ มา สวัสดีครับ